คลิปนี้อยู่กับกิ๊ก 15 นาทีออกกำลังกายลดหน้าท้องในแบบท่ายืนทุกท่าเลยนะคะ ง่ายทุกท่าเหมือนเช่นเคยค่ะ ก่อนจะเริ่มการ warm up กันก่อนค่ะหมุนแขนเลย 1 2 3 4 5 และ 6 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 เปิดขาและสะโพกเลย 1 2 3 4 และ 5 หมุนเอวกันหน่อยค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับหน่อย จะเริ่มแล้วนะคะ ท่าแรกค่ะ Arm Swing Knee Raise นะคะ ยกเข่าขึ้นมาพร้อมทั้งแกว่งแขนนะคะกำมือก่อนแบบนี้เนาะแล้วก็แกว่ง สลับค่ะ ทีนี้เราสลับ สลับค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลย ท่านี้เนี่ยนอกจากจะช่วยกระชับหน้าท้องแล้วนะคะ เราได้บริหารแขนขาด้วย ได้หลายๆส่วนในท่าเดียวคุ้มเลยทีนี้ดูด้านข้างนะคะ แบบนี้ยกเข่าขึ้นมานะคะ ส่งตัวให้ดีค่ะ ส่งตัวให้ดี ทำพร้อมกัน 40 วินาทีค่ะ จะครบแล้ว พักก่อนระหว่างพักดูกิ๊กทำท่าต่อไปนะคะ Ab Crunch ค่ะ เอาศอกชนเข่า ศอกนี้ชนเข่านี้ค่ะ สลับ ปึ๊บ ปึ๊บ เตรียมตัวค่ะ หายใจเข้า หายใจเข้าก่อน <laughs> ตอนยกเข่าขึ้นมา หายใจออกค่ะ สลับเลยนะคะ นี่ก็ บริหารหน้าท้องค่ะ ง่ายๆ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะ ใช่ มีมาฝากกัน 15 ท่าออกกำลังกายค่ะ ปิดท้ายด้วยคูลดาวน์ยืดกล้ามเนื้อนะคะ เหมือนเช่นเคยจะได้สบายตัวเนาะ ออกกำลังกายเสร็จ เยี่ยมมาก ต่อไปค่ะ บริหารกระชับตรงนี้ หน้าท้องบริเวณช่วงล่างนะคะ ง่ายๆเลย Front Kick ค่ะ เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหน้าค่ะ เตะไปข้างหน้าค่ะ แค่นี้เลย ได้บริหารขา แล้วก็หน้าท้องช่วงล่างด้วยค่ะ อยากลดหน้าท้องต้องเล่นขาด้วยนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ขา อีกจุดหนึ่งที่เป็นมัดใหญ่ก็คือสะโพกนะคะ ยิ่งเล่น2จุดนี้ มีกล้ามเนื้อเยอะยิ่งดี ระบบเผาผลาญยิ่งทำงานได้ดีค่ะ สู้ๆนิดเดียวค่ะ พักก่อนนะคะ ต่อไป chest squeeze นะคะ แล้วก็ knee up มากางแขนออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หุบพร้อมทั้งดึงเข่าขึ้นมา 1เตรียมตัวค่ะ ได้บริหารอกนะคะ พร้อมทั้งปีกหลัง แล้วก็แขนด้วยค่ะ หลายๆส่วนเลย เล่นหน้าท้องด้วย ได้ช่วงบนด้วย แล้วก็ได้ช่วงล่างไปอีกจากการยกขาขึ้นมานะคะค่อยๆทำทรงตัวให้ดีค่ะ หายใจเข้าก่อน ตอนยกขาขึ้นมาหายใจออกค่ะ เก่งมากอ่ะมา ต่อมาค่ะ cross crunch นะคะศอกชนเข่าปึ๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็มือแตะปลายเท้าปึ๊บเตรียมตัวค่ะ มาศอกชนเข่าก็มือแตะปลายเท้า ทีละข้างก่อนนะคะศอกชนเข่ามือแตะปลายเท้า ไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ เท่าที่ไหวนะ ค่อยๆทำค่ะ เดี๋ยวประมาณ 20 วิ กิ๊กบอกให้เปลี่ยนฝั่งเนาะมาเปลี่ยนมาฝั่งนี้เลยค่ะศอกชนเข่ายืดตรงศอกชนเข่าค่ะ ยืดตรงเก่งมาก ต่อเนื่องเลยนะคะ 2 จังหวะค่ะพักก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ torso twist ทีนี้มาบริหารในส่วนของเอวข้างกันบ้างค่ะ มือนะคะ ไว้ประมาณนี้ ไปค่ะ เอวไปเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยท่านี้ได้กระชับเอวข้างค่ะนอกจากออกกำลังกายด้วยกันแล้วก็อย่าลืมเนาะพยายามดูในเรื่องของอาหารนะคะลดหวานมันเค็มอันนี้ก็จะยิ่งช่วยให้หน้าท้องเนี่ยลดกระชับได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะต่อไปค่ะ torso twist แล้วก็ crunch ด้วยนะคะ เรา twist 2 ครั้ง 1 2 แล้วก็ดึงเข่าแบบนี้ค่ะ สลับเลย มาค่ะ twist ฝั่งนี้ก่อน 1 2 และดึงเข่า twist ฝั่งนี้ 1 2 ดึงเข่า ช้าๆนะคะ 1 2 ดึงเข่า 1 2 ดึงเข่า 1 2 แทงเข่าขึ้นมา 1 2 แทงเข่าค่ะ 1 2 แทงเข่า 1 2 แทงเข่าขึ้นมา 1 2 แทงเข่า 3 4 และแทงเข่า พักค่ะ ต่อไปนะคะ Cross and side crunch ค่ะ ตัว cross ก็คือเอาศอกชนเข่าก่อน1จังหวะ และจังหวะที่2ก็คือศอกชนเข่าแต่ทีนี้ด้านข้างค่ะ ได้ทั้งหน้าท้องและด้านข้างเลย มาค่ะ บริหารหน้าท้องนะคะ และเอวข้างไปแบบ 2 in 1 เลย ครั้งนี้กิ๊กขอทำทีละข้างนะคะ ข้างละ 40 วินาทีเลยค่ะ ศอกชนเข่าไปข้างหน้า ศอกชนเข่าไปด้านข้างค่ะ 2 จังหวะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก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  พักเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ข้างนี้ ชนก่อนข้างหน้า ศอกชนเข่าข้างหน้า และศอกชนเข่าด้านข้าง เตรียมตัว เตรียมตัวค่ะ ข้างหน้าก่อนนะ ไปค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ เยี่ยมมาก ทรงตัวให้ดีค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ยิ้มไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ไม่เหนื่อยมากเนาะ ยิ้มไหวอยู่นะคะ สู้ๆค่ะ ไปหน้าค่ะ ปึ๊บ ไปข้างต่อ ไปหน้า อีกทีนึงไปข้างค่ะ เยี่ยมมากพักก่อนนะคะ ต่อไป windmill ค่ะ ง่ายๆเลย กางออกมานะคะ แล้วเอามือแตะปลายเท้าสลับซ้ายขวา ช้าๆค่ะ ช้าๆ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ ไปเลยค่ะ ค่อยๆทำ สลับเลย สลับเลยค่ะ ท่านี้ดีมากนะคะ นอกจากบริหารหน้าท้องแล้วเนี่ย จริงๆก็ได้หลายๆส่วนเลยนะ แขนไหล่หลังนะคะ ดีมากเลย เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ ถึงท่าต่อไปบริหารหน้าท้องนะคะหน้าท้องล่าง ช่วงล่างเนาะ พุงหมาน้อยเนาะ <laughs> ผมขอเรียกพุงหมาน้อยนะคะ มาพักนิดนึงค่ะต่อไป Toe Touch ค่ะ มือแตะปลายเท้านะคะ มือชูสุดไปเลยสองข้างจะได้บริหารแขนไปด้วยค่ะ แล้วก็ยกขาขึ้นมา มาค่ะยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ท่านี้เนี่ยบริหารที่บอกนะคะ หน้าท้องล่างเนาะพุงหมาน้อยเนี่ยเนาะ ไปค่ะ จริงๆพุงตรงนี้มันก็ มีทั้งแบบเรากินเกินมันก็ไปสะสมที่พุงถูกไหมคะ กับอีกอย่างหนึ่งความเครียดก็มีความสำคัญนะคะ พยายามเนาะปล่อยวางนะคะถ้ามีเวลาก็นั่งสมาธินิดหนึ่งก็ได้ค่ะ หายใจเข้าแบบลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะ จะได้แบบสบายๆเนาะตอนที่นั่งสมาธิเนาะ มาต่อไปค่ะ Circle Crunch นะคะบริหารหน้าท้องไปก่อนหมุนเป็นวงกลมค่ะ ขึ้นมาแล้วก็หมุนกลับ หมุนกลับไปกลับมาค่ะ เตรียมตัว ค่อยๆทำนะคะจะได้ไม่เวียนหัวเนาะ หมุนมาฝั่งนี้หมุนกลับ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ หมุนมาฝั่งนี้ หมุนกลับ หมุนไป หมุนกลับค่ะ เยี่ยมหมุนไปค่ะ หมุนกลับ มา หมุนกลับ ต่อค่ะอีกนิดนึง หมุนกลับแล้วพอเลย พักก่อนนะคะเป็นยังไงคะเวียนหัวไหมหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกยาวเก่งมากต่อไป wood chop ค่ะกิ๊กขอทีละข้างเลยมือประสานกันขาชูสุดแล้วก็ลงมาด้านข้างค่ะ เตรียมตัว ท่านี้ก็ดีมากๆเลยนะคะบริหารหน้าท้องแล้วก็เอวข้างด้วย 2 in 1 เลย เสริมสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวด้วยค่ะ ชูสุดหายใจเข้าตอนลงมาหายใจออกค่ะสควอตลงมาเล็กๆเนาะสควอตลงมานิดนึงนะคะตอนที่ลงค่ะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ก่อนหน้านี้กิ๊กมีปัญหาอย่างหนึ่งค่ะเล่าให้ฟังค่ะ แชร์กัน เป็นแบบหายใจสั้นค่ะก่อนหน้านี้แต่นั่งสมาธิแล้วดีขึ้นค่ะ มา เปลี่ยนฝั่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ <laughs> มัวแต่คุยด้วยทำด้วยนะคะ มา อย่างที่บอกนั่งสมาธิแล้วดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เตรียมตัว ไปค่ะขึ้น ลง ขึ้นหายใจเข้าลงมาหายใจออกค่ะ นี่ก็นั่งสมาธิทุกวันค่ะ ถามว่าครั้งหนึ่งนานมากไหมก็ไม่นานมากค่ะประมาณ5นาที นั่งสักแบบอย่างถ้าเราพอมีเวลาช่วงมีแก็บว่างหน่อยก็อาจจะนั่งแบบกลางวันเย็นก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยมีเวลาจะนั่งก่อนนอนก็ได้นะ ตามสะดวก2นาทีก็ได้1นาทีก็ได้ค่ะ จะรู้สึกเลยว่าดีจริง ระบบการหายใจดีขึ้นนะคะ ตอนนี้คือแบบหายใจได้ยาวเลย มาค่ะ เอาอีกท่านึงครบแล้วคุยไปคุยมานะคะ โอเค cross over แล้วก็ toe touch ค่ะมา ปึ๊บดึง ดึง เสร็จปุ๊บยก ดึง ยกค่ะ ดึงแล้วก็ ยก ดึงและ ยกค่ะ ดึง ยก ดึงเข่าแล้วก็ยืดมือ ดึง ยืดมือค่ะไปดึง ยืดมือ ดึง ยืดไปเลย ดึง ยืดไป ดึง ยืดค่ะ ดึงอีกที มาได้พักแล้วนะคะยืดกล้ามเนื้อกันค่ะ แขนไหล่กันเลยนะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวค่ะ หายใจเข้าลึกๆอีกทีหนึ่ง หายใจออกยาวเก่งมากฝั่งนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาว หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวค่ะ ทีหนึ่งหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาว บริหารหลังกันหน่อยนะทำท่าถัดเปลือย ขอ8ครั้ง1 2 3ไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7และ8มายืดคอบ่าหน่อยค่ะ1 2 3 4และ5มาเปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้1 2 3 4 และ 5 มาค่ะ ยืดขากันหน่อยนะ มือนะคะ ลงไปที่ปลายเท้าค่ะ ไม่ถึงไม่เป็นไรนะ เป็นว่ายืดเท่าที่ไหวเนาะ อีกมือหนึ่งชูขึ้นไปเลยค่ะ ยืดไป 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ขึ้นมา ฝั่งนี้บ้างค่ะ ค่อยๆลง 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เรียบร้อย ปรบมือให้ตัวเองเลย เย้ เก่งมากค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องนี้ Kik Beauty Fit นะคะ กิ๊กมีท่าออกกำลังกายง่ายๆ สนุกๆ มาฝากกันเป็นประจำค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย